สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับผม crazykorn นะฮะอยู่กับเกมมือถือญี่ปุ่นนะครับผม Blue sky Fantasy นะครับผม เป็นเกมแนว auto จ๋า กันเลยทีเดียว นะครับเข้าไปดูกันนานๆเห็นของญี่ปุ่นมัน auto จ๋าจ๋าแบบจ๋าสุดๆนะครับผม ก็ไปดูกันว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับภาพแต่ภาพสวยนะภาพภาพน่ารักดีนะครับ อ่ะก็โหลดด้านล่างอะไรก็เต็มที่นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วแต่สะดวกแล้วกันตามนั้นนี่มาแล้วมาถึงก็เดิน auto อย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> นี่เป็นไงมุมกล้องครับผมไม่ต้องหมุนนี่ auto ยังไงครับเดี๋ยวดู กดเองนะ เป็นไง สบายสบายไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
天から正義の声が聞こえるわ。
auto นี่มีหุ่นยนต์ด้วยอย่างเฟี้ยวเฮ้ยย่าเฮ้ยย่า อื้อหืออยู่ไงหุ่นยนต์เอาหมุนได้ดีกว่าลืมหมุนได้นะแต่ว่ามันก็แบบ ได้นิดหน่อยนะครับผมอ่ะอะไรทำนองนี้นี่มีสัตว์ของสัตว์ขี่ น่ารักกันไป นะครับมีอาชีพให้เลือกนะตอนแรก สองสองสามอาชีพมั้งอาชีพที่สี่มันเลือกไม่ได้นะครับผม ก็ไปดูเอาประมาณนั้น นะครับอ่ะนี่การเล่นมาแป๊บเดียวก็เลเวลร้อยนะครับผมก็จริงๆมัน เลเวลมันเยอะกว่านี้นะครับผมเลเวลเท่าไหร่ไม่รู้แต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หยุดก่อน มันจะแบบเดิน quest น่าน่ารำคาญ พอก่อนไหมมึง <laughs> เออนะทำไปให้เป็นตรงนั้นก่อนนะครับก็นี่ครับผมเลเวลนะครับ ของเกมนี้อ่ะอันนี้พอเลเวลถึงก็อัพมันไม่ใช่มารับ item นะครับ มาเห็นไหมมารับ item กันแหลกลานนะครับผมไม่ต้อง อะไรเยอะแยะมากมายเนาะ นี่เลเวลยัน อืมอ่ะดูกันเอง นะครับ ห้าร้อยกันเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้ก็เพิ่งร้อยกว่าๆนะครับถ้าตีกันกลมๆก็น่าจะประมาณ เวลยี่สิบเต็มร้อย นะครับประมาณนั้นอ่ะถ้าใครชื่นชอบก็จัดไปนะผมว่าของญี่ปุ่นนะ โอเคทีนี้เรามาดูระบบอื่นๆกันบ้างนะครับตัวเกมไม่ต้องพูดอะไรเยอะเพราะมัน auto จ๋าอย่างเดียวเห็นไหม
何でも私に任せてね。
นะครับผม แล้วก็พี่เขาก็ไม่หยุดให้ด้วยนะเออขึ้นเลย พอกันไหมเออ อ่ะระบบอยู่ด้านล่างตรงนี้นะผมก็มีอะไรบ้างมีเครื่องหมายตกใจนะครับว่าให้เรามารับของ นู่นนั่นนี่นี่แบบนี้นะครับแป๊บๆก็เลเวลร้อยเก้าละ เออนะครับ โอเคของพวกนี้ทำอะไรได้บ้างนะฮะก็คงเป็นเอาไว้อัปเกรดตัวละครแล้วค่อยๆไปดูกัน นะครับผมโอเคนี่ฮะอันนี้คือตัวอัปเกรดนะครับผมมันก็จะบอกว่าเราลืมอัพอะไร นะครับมันก็จะให้เรามาอัพอ่ะอันดับแรกเลยแล้วกัน เรามาดูตรงนี้ดีกว่า นะครับ อันนี้เป็น เกิดจะเป็น setting น่าจะเป็น achievement พวกทำ quest นู่นนั่นนี่แล้วก็มารับของ อันนี้พวกนี้นะ ด้านบนเอาไม่ใช่นี่ว่ามั่วซั่วกันไปหมด อ่ะเอาใหม่ <laughs> รับของก่อนนะครับ ตามด้วย อันนี้มีแดดหลบปิ้งอันนี้เป็นสเกลอ่า
天から正義の声が聞こえるわ。
ตูม มีหุ่นยนต์ออกมาเมื่อกี้ก็เห็นกันแล้วเนาะเรียบร้อย อึมนะครับ โอเค พอไหม พอยังมังอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ทีนี้อันดับแรกเลยด้านบนนะครับผมก็ ร้านค้าเออนะครับ วี ไอ พี นู่นนั่นนี่ นะฮะ เออแล้วก็ ต่อเนื่องกันด้วยอันนี้มันคิดว่าน่าจะเป็นกิลนะร้อยสามสิบเนี่ย นะครับอันนี้ระบบเพื่อนแน่นอนนะครับจับมงจับมืออะไรแบบนี้ใช่ไหม ใช่แหละ มีชงแชทหากันด้วย นะครับให้ดูคร่าวๆอันนี้น่าจะเป็นระบบ ของรางวัล achievement ทำภารกิจนู่นนั่นนี่นะครับผมก็อยู่ในตัวละครเรา นะครับ โอเคมาด้านล่างครับผมตัวละครนี่อันดับอัปเดตแรกคือมันก็เข้ามาเหมือนกันแหละอันเมื่อกี้นะครับตัวละครเราครับผม status นู่นนั่นนี่นะครับ item กดปุ๊บมันก็จะเข้าสู่หน้าอัปเกรด แบบนี้เห็นไหม บวกหนึ่งบวกสองบวกสาม auto บวกใช่ไหมอันนี้ นี่บวกกันยับยับอืมอืมอืม อ่ะอันต่อไปก็เสร็จก็จัดกันไป ดูมันบวกกันยับยับแบบนี้ฮะ โอเคครับยันยี่สิบ <laughs> บวกกันยับยับจนกว่าเงินจะหมด เป็นไงเล่า ตึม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 เป็นอย่างเดียวโอเคตามนี้แล้วกันนะครับอันต่อมานี่คือ รูน ใส่รูนใส่ของ ตามนี้อ่านไม่ออกด้วยก็อ่านไปครับผมไม่ได้มีอะไรยากมากมายมันมีอยู่รูนเดียวครับ ตอนนี้ หมายถึง อุปกรณ์ละรูนนะครับผมวิธีทอง rune up rune up รูนตีบวก
天から正義の声が聞こえるわ。
สีทองต้องบวกหนักๆโอ้โหไง บวกกันแหลกลานนะพี่น้อง <coughs> โอเค อ่าอันนี้ตีบวกผ่านไปนะครับ เห็นไหมอันนี้ต่อมาครับผมเป็น อันนี้อะไรวะ item นะครับของรางวัลก็เข้ามาเปิดได้ไหนที่มันเปิดได้ก็เปิดไป นะครับไม่ได้มีอะไรยากมากมาย นะครับ item ไหนดีกว่าก็ลองดู นะครับผม อันนี้ถ้าใครอ่านได้ก็ดีนะตามนั้น โอเคนี่เป็น costume นะครับเป็นไง ชิง ชิงชิงนี่ชุดว่ายน้ำกันเลยทีเดียวเชียว นะครับ นี่ก็เป็นอาวุธ costume เนาะ อ่า อะไรอะสัตว์เลี้ยงเหรอ อันนี้เป็นกรอบ ที่น่าจะมีลายระบบแชท อันนี้คืออะไรวะ โอเคช่างมันตามนั้น อันนี้เป็นในเรื่องของฉายาใช่ไหมเนี่ยมันติดบนหัวเนี่ย น่าจะมีบวก status ด้วยนะครับตามนั้นนี่บวก status ด้วย โอเค อันนี้มารับรางวัลนะครับอันนี้เป็นระบบ อะไร อาวุธอะไรสักอย่างเหมือนเกมเกม auto อื่นๆที่มันจะมีให้อัพแล้วก็ค่าพลังก็จะเพิ่มขึ้น ประมาณนั้น ก็มีหลากหลายใช่ไหม ใช่ <coughs> โอเค ต่อมาครับผมเป็นอันนี้เป็น เรียกว่าอะไรนะดาวฤกษ์เหรอ เออก็อัพอัพไปครับมีก็อัพอย่างเดียว <laughs> นะครับเพราะมันจะบวกความสามารถแค่นั้นเอง จัดไปนะครับใช้ค่าพลังตรงนี้ แล้วก็เลเวลนะครับ โอเค
天から正義の声が聞こえるわ。
หมดแล้วหนึ่งอัน มองว่ายังเวลต่อ skill ครับผม เกมนี้มี skill อืม ก็ต้องรอปลดล็อก ก็ตามนั้นนะครับผมเนี่ยมี skill อีกหลากหลายนะครับผมตามนี้เลย นะแต่ก็ไม่เยอะมากอันนี้เป็น skill passive นะฮะ ก็ปลดล็อกเลเวลตั้งแต่หนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นไป นะครับผม ตามด้วย rank up นะครับ rank up ก็คือพวก สัตว์ขี่เหล้าเนี่ยอัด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 ไปเรื่อยๆ นะครับ <coughs> แล้วก็อันนี้เป็นปีก นะครับ นี่เปลี่ยนปีกด้วยเป็นไง แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้เป็น เรียกว่าอะไรดีสัตว์เลี้ยงเหรอ ไม่รู้เหมือนกันเรียกว่าอะไรตามนั้นเลยนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นในเรื่องของอาวุธ อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับแต่มันมีให้อัพแล้วก็อัพไป นะ ส่วนฝั่งนี้ฮะอัพจนแบบตัวตาย <laughs> ก็จะมีพวกความสามารถด้วยนะ แบบนี้เลย นะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกัน อ่าอันนี้น่าจะเป็น โอเคตีบวกครับผม ตีบวกกับใส่ดูก็คือมันลิงก์กันมาก็มาได้ นะครับแล้วก็ นี่หุ่นยนต์นะครับดู เซ็กซี่กันเลยทีเดียวเชียวก็มีอัพไปครับผม ตามมีตามเกิดไป ฮือฮะฮือฮะ นะครับต่อมาก็เป็นนี่ มีหุ่นยนต์แบบหลากหลายด้วย ดูดูให้ดูก่อน เฮ้ยตัวนี้เท่อะ แล้วก็แบบเดินมา เอส เอส อาร์ ครับผม มังกรนี่หว่า นะครับนี่ ยู อาร์ ครับผมระดับ ยู อาร์ นี่เป็นอะไรวะ อะไรไม่รู้ <laughs> เฮ้ยสายแดน
天から正義の声が聞こえるわ。
กระต่ายก็มานะ เป็นไง ก็ความสามารถแต่ละตัวคงไม่เหมือนกันนะครับก็ไปแปลกันดูแล้วกัน ยู อาร์ อีกหนึ่งตัวครับผม ตามนี้เลยนะแล้วก็ด้านล่างก็เป็น เอส อาร์ งงแงกๆนะครับไม่มีอะไรมากมาย เนาะ โอเคมันก็จะวนๆเวียนแบบนี้ ใช่ไหม เฮ้ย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 ผมจะไม่ได้วนนี่หว่า มี ยู อาร์ แบบด้านล่างเลยให้ดูกันคร่าวๆแล้วกัน ตัวสุดท้ายไปแล้วอ๋อเนี่ย อันนี้แบบไม่เห็นไอ้นี่นะ แบบไม่เห็นตัวละครผู้หญิงเลยคือเป็นหุ่นยนต์จ๋าๆเลยนะครับผม โอเคส่วนด้านล่างเปิดร้อยสามสิบตามนั้น ไปกันแบบเร็วๆ หุ่นยนต์ปุ๊บอันนี้ยังไม่เปิดนะครับก็ ประมาณนี้นะครับตอนนั้นก็เป็นพวกกิจกรรมต่างๆนี่นะน่าจะได้พวกตัวละครพวกนี้นะครับผม ก็มาทำภารกิจรับเอาแล้วกันนะครับพวกนี้ อุปกรณ์ต่างๆของรุ่นนี้นะครับอันนี้คือดาบไขว้คืออะไร เข้าไปไหนก็ไม่รู้นะครับจัดไป โอเคเข้ามาที่ไหนสักที่หนึ่ง <laughs> ที่นี่คืออะไร ไม่รู้เรื่องเลย มันคืออ๋อเหมือนลงดันแล้วมั้งครับเนี่ยเห็นไหม ศัตรูมาเต็มเลย ปุ่มบัมบุมบัม โอเคก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมาย นะครับผมนี่มันโลร้อยสิบแล้วเฮ้ยอันนี้มันมาแล้วไงอ่ะกดมาดูเลยแล้วกัน มันคืออะไรครับผมมันคืออะไร ไม่รู้แต่มีให้อัพ นะครับ ตามนั้นเลยละกัน นะฮะ
天から正義の声が聞こえるわ。
ทำไมมันเข้ามาที่นี่ เอาเป็นว่าผมไม่รู้เรื่องแล้วกัน ง่ายดี นอกนั้นอย่างที่บอกครับเป็นพวกของสายเติม นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Blue Sky Fantasy นะครับโอเคก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมยังไงก็ อ่าอย่าลืม กดไลค์ Subscribe นะจ๊ะ ไปละ โอเค ยิงกันยับ